ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนะครับปั๊มไข่ใหม่นะครับไข่ spooky egg นั่นเองนะครับผมที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับผมของกิจกรรมคูณนั่นเองนะฮะการที่จะหาไข่ spooky egg เนี่ยนะครับมันมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับคุณดูวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือนำเหรียญ candy coin นะครับของเรานะครับไปซื้อในร้านค้านะครับที่จะมาทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะร้านค้าของสัตว์เลี้ยงนะครับมันมีขายสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไข่นะครับแต่ไข่นี่ราคาน่าจะประมาณ สามสิบ candy coin นะครับต่อหนึ่งฟองนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับง่ายๆเลยนะครับเราต้องเก็บผลอะไรก็ได้นะครับให้เต็มกระเป๋านะครับแล้วก็นำไปให้แม่มดปรุงยานะครับหลังจากที่แม่มดปรุงยาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะมีโอกาสได้ไข่นะครับแล้วก็ได้เหรียญ candy coin มาด้วยนะครับไว้ซื้อของในร้านค้าที่จะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับส่วนร้านค้านะครับก็จะมีร้านค้าของ seed นะครับเมล็ดพืชนะครับแล้วก็ร้านค้าของสัตว์เลี้ยงนะครับขายไข่ด้วยนะครับแล้วก็ของตกแต่งนะครับ cosmetic นะครับผมว่าต้องรีบทำก่อนโดนแก้นะครับไม่รู้เขาจะแก้ไหมนะครับเพราะว่าแม่มดเนี่ย cooldown แค่สองนาทีเองนะครับคุณดูเราเดินไปเก็บผลเนี่ยให้เต็มกระเป๋าเนี่ยก็นาทีกว่าแล้วนะครับแล้วก็เอาไปยัดใส่แม่มดนะครับครั้งหนึ่งก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองครั้งก็ร้อยนะครับแป๊บเดียวก็มีโอกาสได้ไข่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ไข่นะครับเราก็มีโอกาสได้แบบของตกแต่งด้วยนะครับ cosmetic นะครับที่มันเป็นกล่องนะครับผมลืมบอกคนดูไปนะครับว่าร้านค้าจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะอยู่แค่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็หายไปนะครับส่วนหน้าตาภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นร้านขายเมล็ดนะครับส่วนต่อมาก็เป็นร้านขายไข่นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นของ cosmetic นะครับนี่นะครับของตกแต่งนะครับ มันเยอะจนไม่มีที่จะใส่แล้วนะครับไม่รู้จะเอาไว้ไว้ตรงไหนด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละ